เธอจะขอกินไทเลนอลทำไม
เพราะว่าฉันกลัว ฉันกลัวพรุ่งนี้ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้
แต่เธอไม่ได้เป็นอะไรเลยไง คันใหม่นะคะ ยางอ่อนจ้า Thank you เฮ้ยนี่ไงมาแล้วสลานะจ๊ะ โอ้โห อ่ะ เปิดยังไง กด แล้วก็ดึง โอ้โห อย่างนี้นะ ก็คือตอนเปิดครั้งแรกก็คือดูฉันดูโง่
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ ชื่อติมอน เพื่อนเราเองวันนี้เพื่อนเราพาเที่ยว นี้คนพาเที่ยวจะพาไปไหนบ้างคะ
ไปไหนก็ได้ที่อยากไป นึกออกแล้วก็เดี๋ยวพาไปเลย
โอเค
กับพรุ่งนี้จองตัว
วันนี้ วันนี้ทั้งวันแล้วก็พรุ่งนี้สองวัน
อืม
วันนี้ คุณพี่นะคะ เพื่อนของคุณเจ๊ พามากิน อ่ะ กินอะไรกันนะนะ ทุกคนคือมันใหญ่แบบเนี่ย ใหญ่มาก แล้วดูของแพม ห่อดิ รออะไร <laughs> ออมเล็ตนะจ๊ะ
บอบัว
บาบัว
บาบัว
สถานที่นี้นะคะ
ชื่อว่า Newport Beach
คุณ คุณพี่เขาบอกว่ายูทูบเบอร์ต้องไม่เคยมา เพราะว่า มันต้องเป็น
มันเป็น insight
เออ ที่นี่
แน่เลยอ่ะ
ทำเป็นเล่นไป เขาหมุนเร็วอยู่นะ
ง่วงแน่ๆอ่ะ ถ้าขึ้นไป
อันนี้จะไม่เหมือนซานตาโมนิก้านะคะ มันจะดูแบบ น่ารัก แล้วก็สะอาดกว่าเยอะเลยอะ ซานตาโมนิก้ามันจะแบบ tourist attraction เกินไปนิด
ทุกคนคือปรับแอร์แบบปรับอย่างเงี้ย อันนี้ปะ
อืมกดเลย
กดปุ๊บ เนี่ย แล้วเราก็แบบเลือกเอาว่าให้แอร์พุ่งออกแบบตรงไหน เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่
Fashion Island
ทำอะไรคะ มา SHOPPING ค่ะ
มาที่เนี่ย มีคนทักว่าเราหน้าเหมือนกันอะ จะสิบรอบแล้ว Are you twins? We're not. We're sisters. มา SHOPPING กันได้นะจ๊ะ ที่นี่ tax ถูกกว่าใน แอล เอ เด้อ พามาช็อปเต็มที่จริงๆเลย ดูแบรนด์ค่ะ
มีทุกแบรนด์ที่จะนึกออก อยู่ตรงนี้ เชอะ
เอาที่ถูกพามาช็อป <laughs> ดูคนพามาช็อป <laughs> แล้วดู นี่เราอยู่ที่ Vons นะคะ มา SHOPPING ของเพื่อไปทำ bonfire เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะว่าแบบ เออ คน แอล เอ คนอเมริกาเขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง แต่ว่าอันนี้คือที่พี่ชูแนะนำนะคะ ก็คืออร่อยแน่ๆ อันนี้เป็นโยเกิร์ต strawberry and blueberry แล้วอันนี้ก็คือ pomegranate juice คือเขาบอกอร่อยมาก แล้วก็ยี่ห้อนี้คือยี่ห้อที่ไคลี่เจนเนอร์ชอบกินอ่ะก็ต้องลองป่ะ เนี่ยจ๋าเลือกไม้กันอยู่นะ หายไปเลย
ฮันเยโ
ฮันหยี
เราซื้อของเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะไปบอล
Fire
ที่ริมทะเลกันนะจ๊ะ
ใช่จ้ะริมชายหาดก็คือกิจกรรมของคนที่อืมคนอเมริกันเขาทำกัน
อือฮึ
ส่วนพวกเราก็คือจุดไฟไม่เป็น ไม่มีความรู้ทำอะไรไม่เป็น <laughs> ก็ดูว่าจะรอดไหม เจอกันที่นู่นจ้า
ไปจ้ะบ๊ายบายหน่อย
Bye bye.
เขาเปิดแบบ YouTube ได้ด้วยว่ะ
เออ ไปไปอุ้ยเจอ
นี่ไงเขาก็เจออยู
ตายแล้วเราก็ดังไม่ธรรมดาแหละมันก็เลยหาเจออะ
่ อืม อ่ะ
ทุกคน ดูสิที่เราได้มา เราจะไป
ตรงนู้น
Fire Pit อันนู้นนะจ๊ะ เป็นที่จุดไฟ
สู้ๆความที่ไม่เป็น เราก็ไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่เป็นไม่
ไม่เป็นและไม่เป็น
<laughs> We're gonna learn together. Where's the wind coming from?
Hold on
It's not gonna work.
Let me go up there. เอาอันนั้นมาเลยก็ได้
The wind is coming from
Here.
here, right? So we need to cover this.
อ่ะ ไม่ได้
<laughs> No, no, I go ask for help.
มันไม่พอเว้ย มันไม่พอ
สี่คนก็คือจุดไฟไม่ได้เลย ต้องไปเรียกแบบว่าให้เขามาช่วย
How many do we need?
Uh, that should be good. You just gotta
Okay, cool.
อ่าฮะ
put it.
Should we put four people?
ก็คือล่าสุดเรียกเขามาช่วย <laughs> เอาแมทมากันลม และยังต้องยืมไฟแช็กเขาอีก มันต้อง work สิใช่ไหม
Five hours later.
Yeah.
ก็คือเขาพยายามช่วยเราจุดนะคะทุกคน แล้วทุกคนก็คือลุ้นมาก ครั้งแรกของทุกคนตรงนี้ แล้วก็ระหว่างที่จุด เรามาชมวิวกัน เราอยู่ที่ Huntington Beach นะคะ ก็คือสวยมาก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วด้วย ก็มีต้นปาล์มอยู่ตรงนู้นไกลๆ บรรยากาศดีมาก เหลือแค่จุดไฟให้ได้ ทุกคนทุกคนให้กำลังใจเราเพราะนี่คือครั้งแรก
Oh, thank you.
เย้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 ช่วยอะไรไม่ได้ถ่ายวิดีโออย่างเดียว ไฟติดแล้วทุกคน แต่ไม่ใช่พวกเราที่ทำ พวกเขาที่ช่วย ว้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันแล้วนะจ๊ะกำลังจะปิ้งไส้กรอก ปิ้งยังไงเอ่ย มันต้องอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนอะ How close
Oh, not
<laughs> เราต้องหมุนปะ
I think so, but I don't know.
หมุนปะ
I feel like
<laughs> ต้องหมุนปะ
เงี้ยวเงี้ยว
โอ้
โอ้ย
โอ้ยป้าบามได้แล้วป้าบาม
Yeah.
ก็คือกลัวเผ็ด ก็คือใส่แค่นั้น หนึ่งขีดยาวๆ โอเคพอ
เป็นแบบ no sugar
พอแล้ว
So unorganized but the more
Say hi.
Hi.
Hi. เอโยเคยดูปะ
ไม่เคย
โอ้ Oh my god. I caught it.
Like this, like my head goes back.
Oh yeah.
Perfectly cooked.
And you know, one time it was during an exam.
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คือว่าเมื่อวานอะเอ้า สวัสดีค่ะทุกคนก็คือเมื่อวานอะเราอัดไปให้ดูแล้วเนาะเราไปเที่ยวที่ Orange County ก็คือเรียกสั้นๆว่า OC ก็คือลืมอัดแนะนำเพราะว่าตอนนั้นเราป่วยอยู่ ซึ่งคนที่ควรจะทำก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำเองก็คือเมื่อวานและวันนี้นะคะ เรานัดกับคุณชุติมนก็คือเพื่อนของแพมเพื่อไปเที่ยวกันแบบฉบับแบบ insight ของชาว แอล เอ จริงๆ ก็คือ Orange County อยู่ใกล้ๆกับ แอล เอ ห่างกันไม่มากนะคะ สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือเข้าเข้า downtown แอล เอ แล้ว ก็คือเราไปเที่ยวกันมาเมื่อวาน ส่วนวันนี้อาเจกของพี่ชูเขาทำบุญบ้านใหม่นะคะ คือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ซื้อบ้านที่นี่ แล้วก็กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ อัญเชิญพระมาด้วย แล้วก็เราได้รับเกียรติไปทำบุญร่วม ก็จะได้ดูว่าแบบ เออ มันต่างกันไหมกับที่ไทยนะจ๊ะ Let's go ปะบุย ทุกคนดูอันนี้คือเราออกนอกเมืองนะคะ อันนั้นคือเข้า แอล เอ ก็คือกรุงเทพเด้อ
เทปเด้อ
ก็คือติดเด้อ
ก็คือแนนเด้อ
<laughs> บนบ้านนะคะ แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่ พระก็ยังไม่มา ต้องทำยังไง
อันนี้ไปเก็บก่อน
อันกลาง อเนกาอันตรายาปิวินาศ
ร้านนี้นะคะ อ่านว่าอะไร Nectar เหรอ เป็นร้านน้ำผลไม้ พี่ชูแนะนำบอกว่าร้านนี้อร่อย ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสั่งอะไรกัน ผักโขม celery เขียวมากดู กลืน กลืน กลืนลงไป เราหวานแหละ ดู ดูจากสีแล้ว อ่ะ ชิม เออ อันนี้ใช้ได้ น้ำหอมและครีมนะคะ โอ้โห Nordstrom นะคะ เป็นห้างก็คือมีขายไคลี่เจนเนอร์ด้วย <laughs> ก็คือ เอาไปลองก่อนได้นะจ๊ะ
เขาบอกว่า try before you buy
นี่ เออ ดูดิ เอากลับไปลองบ้าน อันนี้ครีมทาหน้า ก็คือห้ามสลับกันนะ ทาหน้ากับทาตัว หอมนี้คือเหมือนแหล่งขายน้ำหอมนะคะทุกคน แบรนด์ที่แบบ เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ niche ใช่ปะ มันคือ niche brand ปะ
อืม
แบรนด์ที่แบบไม่ใช่ mass ขนาดนั้นก็คือมีขายอะไรเงี้ย อันนี้คือร้านอาหารเวียดนามนะคะ ก็คือต้องเก็บให้ครบ
ดังที่สุดคือแหนมเนือง
<laughs> ดังที่สุดคือแหนมเนือง
แล้วรู้ป่าวว่าร้านเนี้ย
อันนี้คือรุ่นปกติก็คือมีเนื้อนะคะ อันนั้นเป็นแบบวีแกน ก็คือผักล้วน โอ้โห ระวังหกเด้อ อะ ยังไง หมดไหม เงียบ อันนี้คือเด็ดที่สุดดังมาก insight สุดๆ ทุกคนรู้จัก
ในใน Orange County
ใน Orange County นะจ๊ะ OC ต้องกิน
มาก เอ่อ
ลองบีชกินอะไร
เอาอันนี้
อันนี้ดังที่สุดสามอัน top three ก็จะเป็น Huckleberry แล้วก็ Butter and Salt แล้วก็
Butter and salt
ช็อกโกแลต
อือหือ
นี่
ช็อก a lot
อืม แล้วก็จะเป็นแบบ seasonal อ่ะอย่างเช่นตอนเนี้ย seasonal ก็จะเป็น strawberry buttermilk อันนั้น
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sidecar
อ่ะแนะนำหน่อยค่ะ มีรสอะไรบ้าง
เบคอน
Maple bacon
Huckleberry
ใช่
อะไร butter and salt strawberry buttermilk ฮัลโหล
แล้วก็ buttermilk
คนคือมันอร่อยจริงๆเว้ย คือว่าคือเราโชคดีมากมันมีเซตหนึ่งอะล็อตหนึ่งที่มันเพิ่งออกมาก็คือยังอุ่นๆอยู่เลย ก็คือเขา fresh bake มากๆ แล้วก็ถ้าใครที่แบบไม่มีคนแชร์นะจ๊ะ ขอแนะนำรสที่ดีที่สุดคือรส butter and salt อร่อยมาก โอ้ห้างติดทะเลเลย ที่นี่คือที่ไหนอะ
ฮันตันบีฮันติงตันบีเรียกว่า Pacific Pacific City
เฮ้ย copy paste ห้ามขโมยนะ เขาไม่ได้แจกนะ ถึงเขาจะไม่ได้ติดป้ายราคา เขาไม่แจกนะทุกคน <laughs> Brandy Melville ที่เคยมีที่ไทยนะคะ ก็คือตอนนี้
ออกแล้ว
ออกแล้วจากไทย <laughs> คือร้านอะไร ร้านที่มีไซส์เดียว
ร้านที่มี ร้านที่มีทั้งร้านเนี่ยมีอยู่แค่ไซส์เดียว
อืมที่ร้านเลมอนเนดนะคะ ก็คือมีแต่ร้านของกินจ้ะวันนี้ เฮ้ย mac and cheese โอ้โหย mashed potatoes classic sugar free
อะไรวะเค็มมากอ่ะ
<laughs> เป็นไง อร่อย
โอ้โหเจ๊เอาจริง
เขามีขายอาหารหลายอย่างนะ
เค็มแบบ
เอ้า น้องเขาได้ขับเทสลาจ้า <laughs> เฮ้ย เรามาจบวันด้วย Basil Thai Cuisine นะคะ ร้านอาหารไทย ที่ดีที่สุดใน OC อ่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วมั้งขอดูเมนูหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็คือมีอาหารไทยแบบแทบทุกอย่าง ถ้าพี่เขาแนะนำนะ ก็จะเป็นผัดไทย ผัดไทยกุ้งสด ใช่แล้ว อันนี้คือเด็ดมากๆ นี่คือเมนูแรกที่มานะคะ ก็คือกลิ่นกระทะหอมมาก โอ้ไอเมนูที่สองยังไม่ได้ชิม แต่เดี๋ยวจะชิมเขาว่าเด็ด เพราะว่ามันคือเกี๊ยวห่อครีมชีสทุกคน โอ้ my god ทุกคนข้างในมันเป็นครีมชีส แล้วก็ของใหม่มาแล้ว มันคือลาบ โอ้ my god ใหญ่มาก <gasps> ใหญ่มากมากมัสมั่น มัสมั่นก็ใหญ่ อันนี้เขาว่าอันนี้ของเด็ดเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะ ผัดไทย <laughs> อร่อยใช่ปะเปรี้ยวหวาน
อืม
อืม
มีความแบบ
ไม่ได้ช่วยเลย เดี๋ยวจะห้องเหรอ
ไปแล้ว
ฮะ
ไป
ไปไหน
ไป
ไปไหน
ไปได้แล้ว
นี่เทมโฮวันจ้า เขาบอกว่าที่นี่สาขานี้อร่อยนะ ทุกคน
ครับ
ทุกคน
เป็นยู
ไม่ไหว ทางโต๊ะเลย หมดไหมนะ
เต็มที่เลยครับ
มิโซมี่จ้า มาดูกันว่ามันคืออะไร อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เป็นปลาแบบนั้นอะไทยากิ แล้วก็ใส่ไอติมเข้าไปเว้ยทุกคน ของเราเป็นแบบนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวใส่ไอติมลงไปในน้อง น้องมาแบบนี้ <laughs> น่ารักมาก นะคะทุกคน มันคือวันสุดท้ายของเรา
อุ้ยเศร้าอ่ะ
อุ้ยเศร้าเลยอ่ะ
อืม มีคนเศร้าด้วย
อุ้ยเศร้าเลยอ่ะ
อืมทำไงอ่ะ
อยู่ต่อได้ไหมอ่ะ
อ๋อ อยู่ต่อยังไงอ่ะ ไม่มีเงินแล้วอ่ะ
cancel เลย ลงโรงแรม ยี่ห้อเนี้ย
อ่ะ ทุกคน
อืม
Press Juicery นะคะ แบรนด์นี้คือแบรนด์ที่ ไคลี่ เจนเนอร์ เคยทำ challenge ก็คือดื่มน้ำอันเนี้ย ดีท็อก สามวัน แล้วก็ลง ไอ จี อ่ะ ก็ต้องสวยกับเขาบ้างแหละ อ่ะมา เป็นแบบนี้ มีใครคุ้นๆบ้างไหม อ่ะ ไป จ้ะ
เราสั่ง strawberry orange mango มานะคะ
อันไหนอ่านไม่ได้ก็เว้นไว้ เอ้ย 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 เอ้ย
เปรี้ยวปะ
เอ้ย
เปรี้ยวเปรี้ยวแบบ
อ่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายอิน แต่เขาก็ชมกันเองอะ
เพื่อนบอกว่าหน้าเหมือนยาย่า
มึงเหมือน
ท่อนไหน ท่อนไหนเอาปากกามาวง
หันข้างปล่อยผมดิปล่อยผม
ก็ปล่อยผม
ปล่อยผมเลย
ผมกู ลองดู
ไม่ ให้เพื่อนดมหนังหัวไม่ได้ จะให้เพื่อนดมหนังหัวไม่ได้
สองวัน
<laughs> มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังคือเราอะไม่อยากเก็บเหรียญเลยสักนิดเดียวถูกไหมเพราะว่า <laughs> เราอยากจะเก็บแต่แบงค์เพราะว่ามันจะได้เก็บง่ายๆเนาะแล้วก็คือวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเราก็คิดว่าเราคงไม่ได้ใช้เงินซื้ออะไรแล้วแล้วเราก็ต้องเติมน้ำมันก่อนเอารถไปคืนให้มันเต็มถังเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนชาร์จราคาแพงนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราอะเหลือเงินโดยที่ไม่ต้องแตกแบงค์ใหม่ก็คือใช้แบงค์ย่อยทั้งหมด สิบดอลกับสิบเอ็ดเซนต์ซึ่ง อีนี่เขาไม่กล้าเข้าไป
คุณมันแปลกอะมันแปลก
เขาเลย เขาก็เลยเดินเข้าไปข้างในแล้วก็แบบ ten dollar eleven cent on eleven please ก็คือแบบนั่นแหละ แล้วเขาก็แบบเออขำๆ แล้วเขาก็กดให้ใช่ป่ะ ก็คือสรุปมันเต็มถังพอดีทุกคนแบบ ก็คือห้ามเหยียบเยอะ มันจะได้ไม่ลดเนาะขีดอะ พรุ่งนี้คือเราละจ้า ปุ๊บ
จ้า
อ่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะถ่ายที่อเมริกา
ที่นี่นะฮะ
ถ้าไม่นับแบบเออตอนขึ้นเครื่องหรือว่าแบบเออตอนเข้ากักตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะมีถ่ายกระบวนการให้ดูบ้าง แล้วก็อาจจะทำคอนเทนต์ระหว่างกักตัวบ้าง แต่ว่าหลักๆก็คือตัดคลิปของที่เรามาเที่ยวที่นี่นี่แหละ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
นะฮะ
<laughs>
บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย คน ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเนี่ยคือมื้อเย็นมื้อสุดท้ายแล้ว แล้วคือที่เนี่ยมีทุกอย่าง
อยากกินเยอะมาก
อ่ะไหนลองไล่มา
Panda Express
อืม
Five Guys แล้วก็
พานิล่า
Panera ก็อยากกิน Olive Garden ก็อยากกิน
ก็อยากกิน
กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดี